ดักหน้าซะอย่างดี ปะโถปะทั้ง
โดนแล้ว เห็นไหม
โดนจนได้นะมันใกล้
มาไม่เลิก
โอ้ยตัวหนาวเว้ยไม่มาเว้ย
ไม่ทิ้งตัวด้วย ถ้าจะย้ายก็ย้ายมาทางนี้
ใช่ก็ดูมากระจายประกักมาแล้วไอ้เฟิร์ส
จะย้ายก็ย้ายมาทางนี้
แล้วก็ นี่อะไรนะ
เฮ้ยโดนห่างเหรอ
แล้ว
โดนห่างไปแล้วแบบนี้ โดนห่างไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยโดนดีโดนดี หัวหรือเปล่าวะ
ห่างกระดา
โดนแล้ว
รู้ว่านะ
เอ้ย
พี่ดุยไม่โดน
เฮ้ยเราไม่โดน
เฮ้ยขาด
โอ้ยเข้าเสาไปแล้ว
ขาดปะเนี่ย
ขาด ขาด
ขาดแล้ว
เข้าเสา ขอโทษซ้ำไม่โดน ดิ้นชิบหาย ซ้ำไม่โดน
พี่ดุยบอกโดนก็เลยไม่ได้สามตาเลย
โอ้ก็มันไม่นิ่งเลย
ก็เพราะมันไม่นิ่ง
มันไม่หยุดเลยอะ พุบพับพุบพับพุบพับ
ย้าย
เข้าตรงไหนวะโคนเสาเนอะเหรอ
นั่นแหละ
เออ
ผลตั้งไฟนั่นแหละ เมื่อกี้ถ้าเราก็บอกเอาเมื่อกี้ดึงมาเลย
เออตัวดีนะ
ขึ้นไปท่าไหนอ่ะ บนนกเลย
โดนหลังห่างๆท่อนหลังแหละ เมื่อก่อนมันเสามันไม่จมน้ำไง ตอนนี้มันเลยเพิ่มมาอีกขั้นหนึ่ง เพิ่มเวลมาอีกอันหนึ่ง
ผ่านพวกหลังเล็กหน่อยเล็กเล็กเท่าไหร่
โอ้ โอ้ยเราก็ไปมองปืนพี่โดน ไปมองปืนพี่หล่อยแหละ
ปลาบุกกล้าพี่ล่างเลย
เออ กลับมาหาดอก
เออ
นี่เขาก็บอกคุยเรื่องเหล็กเราก็ไปเหล็กกับเขาดีหันมาเจอ
พวกไม่
มันนิ่มเลยตัวเนี้ย
เพ่งกระโดด แล้วยิงไปกันหมดแล้วก็เลยไม่ยิงเลย
ค่อยพูด
เออ ก็นี่แง่หน้าขึ้นมายังเห็นกระโดงล่างมันอยู่เลยไอ้หน่วยปืนมาเพื่อนลงเพื่อนลงเพื่อนลง
อ๋อ
เพื่อนลงเพื่อนลง
น่าจะโดนหลังวะกดใจเลย
เฮ้ยพี่หนุ่ยปลด safe
ฮะเออไม่ได้อีก
ปลด safe ก่อน ยังมีเวลาอยู่ไม่เป็นไร
ขึ้นแล้วเว้ย
แหมดักหน้าซะอย่างดี
ออกไป
มาโทษมาทั้ง
ชุบชุบชุบ เข้าแล้วแจ็ค เข้าแล้วเข้าแล้วจะเข้าแล้ว ไม่เข้าเว้ย
นี่อะไรพี่นุ้ย
ไม่เข้าไม่เข้า
พี่นุ้ยที่อะไร
สีอะไรวะสีนั้นแหละชมพูขึ้นแล้ว เพราะมันเป็นปลาโดนหลังอะ
แจ็คคอยดันหน่อย
ปิดเบรกกันนะ โอ้โหกดเดินหน้าว่ะพี่หลอย อ่ะขึ้นแล้ว
สีเขียว เขียวสีเขียว
เขียวหน่อยเดียว ยัง โดนท้องหรือโดนหลัง
อ๋อเฮ้ยไม่โดน หาพุ่งพอดี ปลาพุ่ง
หมุนปลาโดนท้องเว้ย
หาพุ่ง
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวรอส่งมันก่อน เอา
ปลามันมุ่ง ก็ว่าปลามันมุ่ง
เอาขึ้นละ
โอ้
มันหมุนดันหนี
หุ่นไปไหนแล้วก็เล็ง
มันดันหนีพี่หลอยพอดีไง
ในกลางตัวเลยไง
เออมันดันหนี
ยกเลยไม่ใหญ่4-5 โลผมจะสอน
แจ็คเอาเลย
เฮ้ยช้อนไม่ได้ปืนอยู่ในนั้น เดี๋ยวปืนล้ม โดนท้อง
โลเดียว
สามท้องอีก
สามสองครับอีก ติดรีบแล้ว
หัว
ยกตรงนั่นแหละ
4-5 โลได้มั้ง
4 โลพี่
เหน็บข้างเว้ย
ว่า
มันให้หลัง เฮ้ยทำไมมันมาโดนตรงนี้วะ
มันวน
นี่มันอย่างงี้นะเห็นหลัง
ใช่
ก็ผมมา
แล้วมันกลับเลย
มันกลับเลยมันกลับใต้น้ำ
มันกลับอย่างนี้เลยผมไปดักหน้ามันอย่างนี้
เนี่ยโดดเนี่ยเข้าไปหนุ่ยอ่ะ
มันกลับมาก็ไปหาของน้าพอดี
อ๋อใช่ละ
พี่หนุ่ยโดนนี่
พอดีพอดีนั่นแหละ
ใช่ละมันก้มมาหา
นั่นแหละแบบ
โอ้โหตาต้อมปลาแม่น้ำเว้ย ของตาต้อมห่างชมพูฮะ เออของเราห่างคมไหมนั่นห่างบุตรห่างกุ้น โอ้ โห จรวดแท้ๆ
ตัวไม่ใช่ด้วยนะ
ไม่ไปแม่งเลยฮะขี้เกียจม้วน โอ้โหเร็วจัด
โอ้ แรงจัง แจ็คมันย้ายแทบแล้วแจ็ค
เออว่ะ ผลักมา เฮ้ยแจ็คโอ้โห
นั่งตาม
<laughs> ยกปืนไม่ไหวแล้ว โอ้ เฮ้ย
รอดได้ไงเนี่ย ผมคิดว่าผมเต็มสั้นเลย
มันทิ้งตัวมันทิ้งตัวโอ้
ไม่ตาย
หลังแห้งอ่ะ ตัวนี้หลังแห้งจริง
เฮ้ยมันน่าโดนจริงๆตัวเนี้ยผมกล่าวว่าผมเข้าสั้นแล้วล่ะ ไกลจัดเลย
เฮ้ยดุ้งไข่โอ้ยดุ้งไข่
ผมนี่แหละ
เกือบเลย
กะว่าท้องเลยนะเนี่ย
โอ้
เกือบเลย
มาไม่ทันเลย
ไม่ทันหน่อยเดียวหน้าพี่เลย
โดนแล้วมั้ง ลุงไปเลย
ใหญ่ด้วย โอ
โอ้ตามไปแล้ว
้
มาเหมือนกัน
ตามไปเลย
โอ้ยเหมือนปลาเดินไหวห้า
ไม่เจอหรอกพี่หนุ่ยมันทิ้งหัวกลับ
เหรอ โอ้พี่ลอยกับผมลงไปที่เดียวกันเลย
โอ้น่ากลัวชิบหายเลย
น้ำกระแทกเลย
ผมแค่รู้ว่ามันกุ้งแล้วก็เลยยิงดักเลย
<laughs> เป็นไงเป็นไงข้าวเว้ ไม่โดน
ไม่เคยใครโดนเลย
โอ้ข้าวแว่เลยนะ
ใช่ดิ
ผมไปใต้ท้องแล้วนะ โอ้ โหหงายท้อง ปลาหงายท้อง ไม่เล็กเลยนะเนี่ย หงายท้องไปทางไหนไม่รู้เลยอะ คือว่าเปิดตำราไม่ทันนะ
ไปเห็นคีบแล้วคีบส้มๆ
เปิดตำราไม่ทันเลยตัวนี้เร็วด้วย อ่ะ โอ้
โอ้แล้วบอกพี่
โดน
ก้มมาขนาดนี้
มองไอ้เสือนั่นแหละ
ผมไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวได้ยังไง
มองพี่เสืออยู่เนี่ย
เออไม่งั้นต้องได้ยิงอ่ะ ไอเสือมาทางนี้เสือมาทางนี้เสือมารับสายเขาทางนี้ไปไม่หยุดเลย
นี่ไง
หมดไหมล่ะ
ยัง
สายเยอะแยะใช่ไหม ก็มองไอ้เสือนั่นแหละ โอ้ปลาขึ้นปลาหน้ากูเลย
น้ำไม่ดุยเลย
พี่เอาเฮ้ยแจ็คเร็วๆงานยากเลยเนี่ย งานยากเลยต้องปืนยาวเนี่ย ไปใหญ่โตเลย สีอะไรของเขาอะ หนุ่นไหนไม่รู้เลย อ๋อส่วนเว้ย ใหญ่ไหมเนี่ย ว่ามันไม่ใหญ่นี่ว่ะ
น่าจะมีไซส์อยู่
เหรอ
4 โล 5 โล น่าจะประมาณ วงน้ำมันจะได้อยู่
ทำไมไม่มาดักเอาหน้าเสานี่ เฮ้ย เฮ้ยเข้าแล้วเข้าแล้ว ไม่เข้าไม่เข้า
เนี่ยไม่ได้มั่นใจหลังเลย
นั่ง
ไม่กลางอ่ะ
ไหนกลางคู่
วิ่งขนาดนี้ น่าจะเชิงห่างอ่ะ
เขาน่าจะเห็นชัดอยู่คนเดียวแล้วเขาลื่นหันหลัง
ก็ไม่เห็นเลยก็มาดูไอ้นี่มันย่องย่องมา
หันหน้ามองพี่เสือกำลังคุยอยู่
มันแย่งซีนไง สีส้มอยู่ยังไงวะ
เอาเลย เอาอยู่ เอาเลย วัยรุ่นใจร้อนแล้ว
ควงแล้ววะ
เอามือเจิกหน่อยได้ไหมมือเจิกหน่อย
เชิงท้องเชิงท้อง
เรียบร้อยแล้วไม่สู้แล้ว
ไม่สู้แล้ว
ขวางน้ำอย่างเดียวตอนนี้
เชิงท้องเชิงท้อง
เหมือนมันขวางน้ำอยู่
นู่นเนี่ยเสานี่แหละ
ลมจะโผล่แล้วลมจะโผล่แล้ว บวงแล้ว
จะหลุดก็อีตอนควงนี่แหละ แล้วซ้ำยากด้วยนะ
เนี่ยวันนั้นอยู่สองคนก็อย่างเงี้ยนะหมุนติ้วติ้ว ซ้ำก็ไม่รู้
อ้าว นี่นะอยู่หน้าแจ็ค
เขาก็ดีส่งวินช่วย
ยังไงเนี่ยน้อง
กูว่าหลุดก่อน ขอเห็นตัวหน่อยเถอะ
รอก่อน
อย่าควงนะควงแผลมันใหญ่
นู่นนู่น
น่าจะโดน
โดนแล้วโดนแล้ว
ร้อยแล้ว
ควงแล้วแผลมันใหญ่
แล้ว
โอ้โห นึกว่าตัวใหญ่
เฮ้ยเขาโดนหลังเว้ย
บอกแล้วประมาณนี้นะปลาสี่ลงให้ลง
มัดแล้ว
มัดแล้วเรียบร้อยอังดึงได้เลยไม่ต้องวิ่งนะ
สองไส้ยกเลย
กะว่าไซประมาณนี้
ยาว5 โลได้
5 โล ขึ้นมาปั๊บ อ่ะ
5 โลไม่ขาดแน่
สบาย
ห้าบวกตรงได้เพื่อหกเลยนะ
ไซประมาณนี้แหละ
ผอมไปหน่อย
ห้าครึ่ง
นี่ขอบพี่หนุ่ย
โอ้เขาหลังออกท้อง
ไอ้เค้กตามพี่ไปเมื่อวันถึง
อะไรเขาเห็น
โดนเว้ย
ไปโดนป่ะ
แจ็คโดน เอาละ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เฮ้ยไอ้ลังปลาจะเข้าเขื่อน
ช่วยกัน
ปลาเดินหน้าแล้ว มันเดินหน้ากด
ไปหาเจ็ด
เนี่ยปลาเดินหน้าแบบนี้
ปลาที่เข้าไปนู้นไง
เพราะว่ามันไม่มีท้ายน้ำแล้วนะ
ไปไม่ไกล สั้นนิดเดียว
เสือไปเอาสวิงมา
เชือกหยิบแล้ว
ปืนยางเยอะไม่ต้องขึ้นหรอก
ไอ้ที่จะนี่เปลี่ยน เดี๋ยวผมเอาตัววิ่งเอง
จบไหม จบไหม
เดี๋ยวค้างให้ เดี๋ยวเอา
อ๋อ
ดึงขึ้นมาเลยดึงขึ้นมาเลย
เฮ้ยแรงยังวะโดน
เฮ้ยแรงจังวะ
หลัง ยกให้ลอย เออ ทะลุแล้วคนหนึ่ง อ้าว
ย้อน
ย้อน
เดี๋ยว
โลกขายได้แค่เงี้ยงหน้าเหรอ
อ้าวย้อน
เฮ้ยพอยอดมันจะไปตะพึ่ง
ย้อนน้องย้อนพร้อมกันนะ
เอา ติดดอก
ของแจ็คได้เงี้ยงเดียว
พึ่งเงี้ยเดียว
ตักล่างนะเลยแล้วมันก้มมา
นี่ไงเข้าแค่นี้ไง
ก้มแล้วมันบิดพอดี
นี่ต้องตีเดินจะยิงน้ำจ่ายเต็มหน้ากู
เปียกโอ้หมดหล่อแล้วเฮ้ย
โอ้โห
นี่กูมายิงปลานะกูไม่ได้มาซ้ำ
อ้าว ให้
ของแจ็คชายอยู่นี่
โอ้โห โอ้ดีดก้อนเลย จะรีบไปไหน โอ้ หน้าเลยนะ
เขาจะออกสตาร์ทได้ เอโปป่ะ
น่าจะไอโพ
เอโปห้างผมห้างนิดเดียว
โอ้ย โดนหน่อยไม่ได้ ไอโพป่ะ
โอ้
บวบนั่นไง นะ
ขาตึกปืนนั่นเอง
สวัสดี สวัสดีครับนักเรียน เฮ้ยปลา ท้องปลาเปล่า ปลาไม่ตายปลาไม่ตาย เร็ว ไอ้แขกเอาให้ได้ ยิงดิ ยิง โอ้ยไม่ถึง นั่นโจมแล้ว โดนปะ ปลาลอยนี่ไม่ต้องตัดน้ำมันต้องจี้ตรง ฝาบ้านด้วยนะ โอ้ไกลแล้ว
โคตรไกลเลย
ข้ามฝั่งไปแล้ว ใครจะยิงถึงนะทีนี้ โคตรไกลเลย ไม่ถึง ไกล
ได้ใช่ป่ะ
ไม่โดน ยิงไม่ถึง
บอกอย่าเพิ่งพูดไปเดี๋ยวไป
ยกเพื่อเป็นนั่นยังไม่ถึงเลย โอ้ยางกี่คู่อ่ะ เออ โอ้ไม่เพื่อน้ำด้วยแล้ว เพื่อน้ำด้วยสิ นู่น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 ขึ้นสะพานพระรูปขึ้นไปสะพานพระรูป ไม่โดน
โคตรไกลแล้วใครจะไปโดนอ่ะ แล้วใครจะยิงโดนอ่ะ
ยากเลย วิ่งมากันเลยหมดแล้ว
บอกให้สตาร์ทมอไซค์ตั้งแต่แรก ไปสะพานพระรูป ถ้าไม่ได้ ไม่ไป แล้วยิงไปจะยิงจะกินได้ป่าวะ
โอ้แล้วใช่อยู่
เสโพ แต่อยู่นี่ว่า แต่อยู่วะ กูเอาก่อนนะ เรียบร้อย
ถ้าอยู่
โดนเปล่า
โดนสองเขาสองเลยดิ
โดนว่ะ
โอ้
เฮ้ยโดนแล้ว
รู้เรื่องเลยนะ
โอ้ย เหี้ย เหนื่อย เหนื่อย
โอ้หนาเกือบไม่โดนขา ได้อยู่
ใส่อยู่ เฮ้ยปลา โดนแล้วโดนแล้ว
โอ้ยได้คลิปเลย
เลื้อยเลยอ่ะ
ไม่ถึง2 โลแน่นอนตัวเนี้ย
เล็กอ่ะ
ถึง
อุ้ย โอ้โห นิดเดียว
เอาไม่เต็ม
โอ้โหสาวหวานแล้วนะ
ปลาอุ้ยอีกแล้ว